บ่นพี่มาร์ทเขากลับมาแล้วนะลูก เสียงแม่ดังมาจากในครัวทำให้ผมชะงักไปกับคำที่แม่บอกว่ามาร์ทพี่ชายข้างบ้านกลับมาจากเรียนต่อแล้ว ผมจะไม่เซ็งเลยถ้าเมื่อก่อนเราสองคนเป็นพี่น้องที่รักใคร่ปรองดองกัน แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิครับ ก็ในเมื่อสมัยก่อนตอนพี่เขายังอยู่บ้าน เราทะเลาะกันแทบทุกวัน มีเรื่องให้กัดกันตลอด แต่ที่บ้านพี่เขาก็คือทุกคนเอ็นดูผมมากนะครับ ยิ่งตอนพี่เขาไม่อยู่นะครับ ผมเหมือนเป็นลูกชายอีกคนของบ้านเขาเลยครับ เพราะผมชอบปีนรั้วบ้านข้ามฝั่งไปขอปีนเก็บมะม่วงบ้านเขาบ่อยๆ ถึงเมื่อก่อนผมจะแสบขนาดไหน เรียกได้ว่าเป็นหัวหน้าแก๊งเด็กในหมู่บ้านเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็ลดลดลงบ้างแล้วครับ พอโตขึ้น อะไรหลายๆอย่างก็ทำให้เราเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมอะครับ บ่น เดี๋ยวเอาแกงส้มที่แม่ทำไปให้บ้านป้านีด้วยนะ ป้านีที่แม่พูดถึงก็คือแม่พี่มาร์ทเขานั่นแหละครับ ปกติเวลาบ้านใครทำอาหาร ก็มีแบ่งไปให้กันบ้างครับ เราอยู่กันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยครับ ใครมีเรื่องเดือดร้อน ถ้าพอช่วยได้ก็ช่วยกันครับ ผมกดออดประตูบ้านป้านีครับ รอสักพักก็มีผู้ชายตัวสูง หน้าตาดีคนหนึ่ง มาเปิดประตูบ้านให้ พอประตูเปิดออก เขามองหน้าผมนิ่งเลยครับ ผมก็มองเขากลับ ให้เดาคงเป็นไอ้พี่มาร์ทที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศแน่ๆ เราไม่เจอกันนานเกือบห้าปีครับ เขาคงจำผมไม่ได้มั้ง หน้าเขาดูสงสัยเล็กน้อย ดูทำหน้าเข้าอย่างขำอ่ะ มาหาใครครับ พี่มาร์ทเอ่ยถามขึ้น หลังจากมองสำรวจผมเรียบร้อย คงยังดูไม่ออกว่า ผมเป็นไอ้เด็กที่เมื่อก่อนเล่นซนไปวันๆ และเคยก่อกวนเขาอยู่บ่อยๆมั้งครับ แม่ให้เอาแกงส้มมาให้ป้านีอ่ะ เอาเอาไปเร็วเอา พอผมยื่นถ้วยแกงส้มให้ แล้วก็หันหลังเดินกลับบ้านเลยครับ พาร์ทมาร์ท ผมงงนิดหน่อยครับที่มีคนน่ารักน่ารักอยู่ ก็ยื่นแกงส้มมาให้แบบนั้น แต่พอมองหลังเล็กๆ ที่วิ่งเข้าไปในบ้านข้างๆ ถึงกับเกือบร้องเฮ้ยออกมา ก็แน่สิครับ ก็บ้านหลังนั้นในความทรงจำผม มันเป็นบ้านของไอ้เด็กแสบคนนั้นนี่นา ไม่อยากจะเชื่อเลยครับว่าไอ้เด็กดื้อที่ผมเคยบอกว่า ไม่มีใครเอามาเป็นแฟน ในวันนั้นโตมาจะน่ารักขนาดนี้ โอ๊ย ไอ้ม้าคนนี้อุตส่าห์นึกดีใจที่แถวบ้านมีคนน่ารักมาอยู่ กะว่าจะจีบสักหน่อย พอรู้ว่าเป็นไอ้เด็กนั่น คงต้องคิดอีกที แต่เด็กมันน่ารักตรงสเปคผมเลยครับ ตัวเล็กๆขาวๆ ดูนุ่มนิ่มน่ากอด หวังว่าโตมาแล้วนิสัยแสบๆคงหายไปบ้าง มาร์ทใครมาลูก แม่ผมถามขึ้นหลังจากผมเปิดประตูเข้ามาที่ห้องครัว ไอ้ตัวแสบข้างบ้านเอาแกงส้มมาให้นะครับแม่ อ๋อ น้องบ่นมาเหรอลูก ดีจังเลย มาร์ทรู้ไหม ตอนมาร์ทอยู่ต่างประเทศ น้องบ่นเขาก็คอยมาเล่นมาคุยกับแม่อยู่บ่อยๆเลยนะ ไม่งั้นแม่เหงาแย่เลย เป็นเด็กที่น่ารักจริงๆ นี่นะ ยังอยากได้มันเป็นลูกอีกคน คุยเก่งรู้จักออดอ้อนด้วยนะ ไอเด็กแสบนั่นน่ะเหรอครับ น่ารัก มาร์ทไม่แน่ใจเท่าไหร่ เมื่อก่อนมาร์ทยังจำได้อยู่เลยว่าน้องน่ะแสบแค่ไหน วีรกรรมเยอะมากๆครับไอเด็กแสบคนนั้นน่ะ ไม่งั้นเราคงไม่ทะเลาะกันเกือบทุกวัน น้องเขาโตขึ้นมากแล้วนะ ตอนนี้ก็อยู่ปีสองแล้วด้วย ไม่แสบเหมือนแต่ก่อนหรอกจ้ะ ผมยังไม่เชื่อแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ ต้องรอดูไปก่อน เออมาร์ทเสร็จแล้วเดี๋ยวล้างถ้วยแล้วเอาไปคืนน้องด้วยล่ะ แม่ไปดูละครแล้ว บ่นเลิกเรียนวันนี้กูไปกินข้าวบ้านมึงนะ คิดถึงกับข้าวฝีมือแม่มึงสุดๆ เกอร์เพื่อนผมเอ่ยบอกหลังเลิกเรียนครับ เพราะปกติพวกมันก็มาเล่นที่บ้านผมจนสนิทกับพ่อแม่ผมกันหมดแล้ว แล้วมึงอะ ดอบไปปะ ผมกันไปถามเพื่อนอีกคน วันนี้ไปไม่ได้วะพ่อแม่กูมาเยี่ยม พวกมึงไปกันเลย จากนั้นผมก็พาเกอร์มาที่บ้านผม ระหว่างรออาหาร เราก็ไปเล่นเกมบนห้องรอครับ พอถึงเวลาแม่ก็มาเรียกพวกเราไปกินข้าว พอลงไปถึงก็เห็นส่วนเกินอยู่หนึ่งคนมาจากไหนก็ไม่รู้นั่น ช่วงพี่มาร์ทมากินข้าวด้วยนะลูก พ่อกับแม่มาร์ทต้องไปดูงานที่ต่างประเทศ แล้วที่บ้านก็ไม่มีคนอยู่ด้วย แม่เลยชวนมากินข้าวบ้านเราในระหว่างนี้ เกอร์นี่มาร์ทนะลูก บ้านอยู่ข้างๆบ้านเรา ส่วนมาร์ทนี่เกอร์ เพื่อนที่มหาลัยบ่นเขานะ ลูก วันนี้มากินข้าวที่บ้าน แล้วเกอร์มันยกมือไหว้พี่มาร์ทเขาไปครับ ทำไมไม่รู้จักทำกับข้าวกินเองอะ ผมพูดไปลอยๆครับ เดี๋ยวเธอบ่นดูพูดเข้าขอโทษพี่เขา แล้วมานั่งกินข้าวได้แล้ว นั่นไงครับ โดนไปหนึ่งดอกแล้ว เพราะไอ้พี่มาร์ทเลย พี่ทำกับข้าวไม่เป็น แต่ถ้าน้องบ่นไม่อยากให้พี่มากินที่บ้านน้องบ่น น้องบ่นก็ไปทำให้พี่กินสิครับ พอผมได้ยินผมก็เบะปากหันหน้าหนีเขาเลยครับ ไอพี่มาร์ทมันกวนประสาทผมอะ เรื่องอะไรผมจะไปทำให้มันกินเปลืองแรง เห็นพ่อมาร์ทเขาบอกว่ามาร์ทกำลังเข้าไปทำงานในบริษัท ได้ลองไปทำงานเป็นไงบ้าง โอเคไหม พ่อผมเขาถามขึ้นครับ ก็พอได้ครับอา แต่ตอนเรียนกับตอนทำงานนี่ต่างกันมาก คนละอารมณ์กันเลยครับ ผมยังต้องปรับตัวอีกเยอะเลย คนสูงอายุเขาก็คุยเรื่องงานกันไปครับ <laughs> ฮ่าฮ่า แล้วนี่น้องอยู่คณะอะไรกันนะครับ ไม่เจอกันนาน โตมาน่ารักขึ้นเยอะเลย อยู่ๆ พอเขาคุยเรื่องงานกับพ่อไปสักพัก ก็หันมาถามเรื่องของผม ดูทำหน้าเข้า ยิ้มกุ้มกิ่มแปลกๆ ตอบพี่เขาไปสิลูก แม่ผมก็เข้าข้างพี่เขาจริงๆเลย หมอครับ เอาไว้มาผ่าหมาออกจากปากใครบางคน ผมตอบเขาไป แม่ผมนี่ตีเข้าแขนผมอย่างจังเลยครับ ล้อเล่นครับแง พอกินข้าวกันเสร็จ ไอ้เกอร์ก็ขอตัวกลับครับ เพราะพรุ่งนี้มีเรียนเช้าต่อ ผมเลยเดินออกมาส่งมันกลับหอ พอมันไป พี่ม้าที่คงจะคุยกับพ่อผมเสร็จแล้ว ก็เดินออกจากบ้าน เดินมาทางประตูรั้วที่ผมกำลังยืนอยู่ครับ ไงล่ะเรา โตขึ้นนี่น่ารักกว่าเมื่อก่อนนะ แต่นิสัยเหมือนเดิมจะไม่ได้น่ารักขึ้นเลย เอาแล้วไง พี่มันเริ่มอีกแล้ว บ่นก็น่ารัก เฉพาะกับคนที่อยากจะน่ารักด้วยไง แล้วทำไมไม่อยากน่ารักกับพี่ล่ะครับ น้องบ่นหึพี่มันพูดจบก็เลื่อนหน้าเข้ามาใกล้ครับ ผมก็สะดุ้งตกใจ ไม่คิดว่าพี่เขาจะทำแบบนี้นะครับ เลยถอยหลังไปก้าวหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นผลเมื่อพี่มาร์ทรวบตัวผมไว้ไม่ให้ถอยออกไป พี่จะทำอะไรนะ ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ ปล่อย ผมก็ดิ้นเลยครับตอนนี้ไม่ยอมหรอกนะบอกเลย ในที่สุดผมก็หลุดออกไปได้ครับ เลยรีบวิ่งเข้าบ้านไปเลย ไม่อยู่คุยด้วยแล้วหลายวันต่อมา วันนี้เป็นวันที่ฝนตกหนักอย่างแรงเลยครับ และวันนี้พ่อกับแม่ผมไม่อยู่ด้วย ไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัดคงกลับดึก เลยให้ผมมาหาอาหารกินเอง ที่ผมไม่ได้ไปด้วย เพราะติดเรียนทั้งวันเลยครับ ขาดไม่ได้ด้วยวิชานี้ ไม่งั้นคงตามไม่ทันแน่ๆ ยิ่งช่วงนี้ใกล้สอบกลางภาคแล้วด้วย พรึบ อยู่ๆไฟก็ดับครับ ให้มันได้แบบนี้สิ ยิ่งอยู่คนเดียวด้วย ผมกลัวผีนะ ถึงจะเรียนหมอก็เถอะ บน บนอยู่ไหนน่ะ แต่แล้วอยู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากหน้าบ้านประตูครับ สงสัยเขาจะปีนข้ามกำแพงมาครับ เพราะผมล็อกประตูรั้วไว้ พี่มาร์ทมาได้ไงอ่ะ ผมถามหลังจากเปิดประตูให้เขาเข้ามา ผมกับพี่บ่นก็เหมือนเดิมครับ เจอกันก็ยังมีเถียงกันบ้าง แต่ก็น้อยลงกว่าตอนเด็กบ้างแล้ว น้าบัวโทรมาหาแม่พี่น่ะว่าวันนี้อาจจะกลับช้าฝากบ่นด้วย เพราะอยู่บ้านคนเดียวแล้วเมื่อกี้ไฟดับพอดี พี่เลยเดินมาดูเด็กขี้แงกลัวผี ไม่เลิกคนนี้หน่อย แม่ผมชื่อบัวครับ สงสัยคงเป็นห่วงผม เลยโทรหาป้านี ขอบคุณแม่มากครับ ซึ้งใจสุดๆ ตืดตืด เสียงโทรศัพท์ผมดังขึ้นครับ เลยกดรับสายไป ดึกดื่นป่านนี้ไม่รู้ใครโทรมา เบอร์ไม่คุ้นด้วย สวัสดีค่ะ เราโทรมาจากโรงพยาบาล ลาลาลอยนะคะ พอดีเห็นเบอร์นี้อยู่ในเบอร์ฉุกเฉินของคนไข้นะคะ ตอนนี้คุณบัวหลวงและคุณปิยะถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาลค่ะ เขาสองคนเกิดอุบัติเหตุนะคะ รถชน อยากให้คุณฝากติดต่อญาติคนไข้ให้มาที่โรงพยาบาลเราหน่อยค่ะ เขาพูดอะไรต่อผมฟังไม่รู้เรื่องแล้วครับ ตอนนี้เหมือนผมหูดับไปเลย น้ำตาผมไหลลงมาไม่ขาดสาย สติผมตอนนี้ไม่มีแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อจากนี้ ผมควรรีบไปโรงพยาบาลแต่ แต่ขาผมดันก้าวไม่ออก พี่มาร์ทเมื่อเห็นอาการผมแบบนั้น เลยคว้าเอาโทรศัพท์ผมไปคุยต่อเรียบร้อย ผมเลยทรุดตัวลงไปร้องไห้กับพื้น ผมตั้งตัวไม่ทันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แม้ผมจะเรียนหมอ และได้พบได้เจอกับเรื่องแบบนี้มาเยอะ แต่พอมาเจอกับตัวจริงๆ มันเป็นความรู้สึกเกินบรรยายจริงๆครับ บ่นใจเย็นๆไว้ มันไม่ร้ายแรงอย่างที่บ่นคิดหรอก เดี๋ยวพี่พาไปโรงพยาบาลเอง แต่บ่นต้องตั้งสติไว้นะ เข้มแข็งไว้ อย่าทำให้พ่อแม่เป็นห่วง ตอนนี้พ่อแม่ก็กำลังสู้เพื่อบ่นอยู่นะ พี่มาร์ทเขาปลอบใจผมครับ เราไปเอารถที่บ้านพี่เขาและได้บอกกับป้านีลุงตินไว้ พวกเขาก็มากับผมด้วย เราเลยไปโรงพยาบาลด้วยกัน ระหว่างทางป้านีก็ปลอบผมไว้ และจับผมมือไว้แน่นเลยครับ ไม่ปล่อย พอไปถึง เราไปรออยู่ที่นั่งห้องฉุกเฉินกัน จนเวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมง คุณหมอจึงเดินออกมาครับ โชคดีที่พ่อและแม่ผมพ้นขีดอันตราย แล้วแต่พ่ออาการหนักกว่าแม่หน่อย เพราะแรงกระแทกที่พุ่งเข้ามาทำให้ขาหักไปหนึ่งข้าง ต้องผ่าตัดเข้าเฝือก ส่วนแม่ผมไม่เป็นอะไรมากครับ แต่ที่สลบไปนานเพราะตกใจมาก ขอบพระคุณพระเจ้าที่ยังเมตตาเราอยู่ครับ อย่างน้อยตอนนี้ผมก็ไม่ต้องเสียใครไป หลายวันต่อมา พ่อแม่ผมก็อาการดีขึ้นครับ แม่สามารถออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว ส่วนพ่ออีกหนึ่งอาทิตย์ก็ออกจากโรงพยาบาลได้ ช่วงนี้ผมก็ไปไปมามาโรงพยาบาลกับมหาลัยครับ และผมต้องไปติดต่อทำเรื่องกับประกันครับ ดีหน่อยที่พี่มาร์ทเขาพาผมจัดการทุกเรื่องเลย ไม่งั้นผมแย่แน่ๆ ระหว่างที่ผมไปดูแลพ่อแม่ พี่เขาก็ดูแลผม พาไปกินข้าวจัดการธุระต่างๆ ผมดีใจมากครับ ที่มีพี่เขาอยู่ด้วย เขาทำให้ผมสบายใจขึ้น และช่วยปลอบโยนใจผมที่มันอ่อนล้า จนเมื่อเวลาผ่านไป พ่อผมก็หายและทำงานต่อได้แล้วครับ วันนี้พี่มาร์ทมาส่งผมที่มหาลัยครับ หลังจากวันนั้น ระหว่างเราก็ดีขึ้นครับ เราสองคนไม่ค่อยเถียงกันเท่าไหร่ แต่ก็มีบางครั้งที่มันอดใจไม่ได้ครับ ที่จะแกล้งๆพี่เขาไปบ้าง ก่อนพี่เขาไปทำงาน ถ้าผมมีเรียนเช้า ก็ติดรถพี่เขามาบ่อยๆครับ มีบ้างที่ชวนกันไปดูหนังบ้าง เหมือนเราสองคนเปิดใจให้กันและกันแหละครับ บางคืนก็มีคอคุยกันบ้าง แต่เดี๋ยวนี้ก็คุยเกือบทุกคืน ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ความสัมพันธ์เรามันก้าวเข้าไปในอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ผมก็มีความสุขและรู้สึกดีมากๆครับ บน พี่ว่าบ่นรู้ว่าพี่คิดยังไงกับบ่นนะ พี่อยากดูแลบ่น อยากทำอะไรให้มันเปิดเผยขึ้น อยากให้พ่อแม่ของเราทั้งสองได้รู้ในความสัมพันธ์ของเราไปด้วย พี่จะได้ไม่อ้อมค้อมแล้วกัน เรามาคบกันไหม ผมหันไปมองพี่มาร์ทหลังจากที่พี่เขาพูดขึ้นมา ในตอนที่จอดรถอยู่หน้าคณะ ผมตลอดมา ผมรู้นะครับว่าความรู้สึกของเราสองคนมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เราดูแลกันและกัน เอาใจใส่กันมากขึ้น ทำให้ใจของผมเองก็หวั่นไหวไปมากเลยล่ะ และผมก็รู้ครับว่าพี่มาร์ทเขาก็คงรู้เหมือนกัน ไม่งั้นเขาคงไม่พูดขอมาในวันนี้หรอกครับ ไม่เอาอ่ะ บ่นยังอยากแกล้งพี่มาร์ทอยู่เลย ผมแกล้งพี่เขาไปครับ รับตอบตกลงไป เดี๋ยวเขาก็ได้ใจ <laughs> ฮ่า และว่าลงจากรถรีบไปโรงเรียนครับ เพราะใกล้ถึงเวลาแล้วด้วย แต่พี่เขาดันล็อกรถอยู่ครับ ผมเลยลงไม่ได้ เป็นแฟนกับพี่ก็ยังแกล้งกันได้อยู่ดีนั่นแหละ นะเถอะนา บ่นรีบตกลงดี ไม่ตกลง พี่ก็ไม่ให้ลง เร็วสิเดี๋ยวสายนะ พี่มาร์ทยังไม่ยอมครับ นี่มันแกล้งกันชัดๆ ไม่ได้การแล้วครับ ตกลงก็ตกลง ไม่งั้นแน่ อาจารย์วิชานี้ยิ่งหยุดดุๆอยู่ด้วย ตกลงก็ตกลง ปลดล็อกรถได้แล้วพี่มาร์ท เดี๋ยวบ่นสายจริงๆหรอก ก่อนไปทำไงจุ๊บลาแล้วยัง เร็วบ่นพี่จะได้มีแรงทำงาน ยังครับ ยังไม่พอ แต่ผมทำอะไรได้ล่ะครับ ไม่งั้นจะสายแล้ว จุ๊บ แล้วพี่มันก็ปลดล็อกรถผมครับ เลยรีบกระโดดลงรถเลย แล้วหันไปแลบลิ้นใส่พี่แก <laughs> นั่นแหละครับ เรื่องราวความรักของผมที่เกิดขึ้นกับพี่ข้างบ้านที่เคยเป็นคู่กัดกัน และผมคิดว่าในอนาคตเราก็คงจะยังเป็นคู่กัดกันอยู่